สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่อง Ghost Trail ของปี 2025 นะครับ ซึ่งคริสตี้เลเมียจาก RogerEbert เขาบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่หนังสายลับธรรมดาธรรมดา
ใช่ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมากระหว่างเรื่องบาดแผลทางใจกับความระทึกแบบหนังสายลับที่เดินทางข้ามประเทศเลย
อืเหมือนกับว่าแกนหลักเป็นเรื่องการแก้แค้น การไถ่บาป ที่มาจากเรื่องจริงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องจริงที่ค่อนข้างหนักเลยนะ แล้วผู้กำกับ Jonathan Millet เนี่ย นี่เป็นงานหนังยาวเรื่องแรกของเขาเลยนะคะ เขาเขียนบทร่วมกับฟลอเรนซ์โรชาดก็สามารถเล่าเรื่องที่ซับซ้อนแบบนี้ออกมาได้น่าติดตามมาก
ครับ แล้วประเด็นหลักๆ ที่ละเมียเขาพูดถึงนี่คืออะไรบ้างครับ ตัวละครเอก
ๆ หลักๆก็คือตัวเอกฮามิดค่ะ แสดงโดยอดัมเบสซ่านะคะ เขาเป็นคนที่รอดมาจากคุกในซีเรียยุคอัสซัดแล้วก็ใช้เวลาหลายปีเลยตามล่าคนที่เคยทรมานเขา
แต่ว่าไม่ได้ทำคนเดียว เหมือนมีเครือข่ายอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะค่ะ ไม่ได้ลุยเดี่ยว เขาเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายลับ ที่แบบว่ารวมคนธรรมดาธรรมดาจากหลายประเทศเลย ทุกคนก็คือมีความสูญเสีย มีบาดแผล แล้วก็ต้องการความยุติธรรมเหมือนกัน
โห ฟังดูซับซ้อนดีนะครับ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ละไมพูดถึง คือวิธีที่เขาสื่อสารกัน
อันนี้น่าสนใจจริงค่ะ คือเขาใช้ multiplayer วิดีโอเกมอะค่ะ
ใช้เกมเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นเกมสงครามในตะวันออกกลางเลย ใช้เป็นช่องทางลับในการคุยกัน วางแผนกัน
โห วิธีนี้มันแปลกดีนะ
ค่ะ บทวิจารณ์เขาก็ชี้ประเด็นนี้แหละ ว่ามันทำให้เห็นเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างโลกเสมือนกับความจริงที่มันโหดร้ายของพวกเขา หรืออาจจะเป็นการปรับตัวเพื่อรอดก็ได้
น่าคิดมากครับเรื่องใช้เกม ทีนี้มาที่ตัวฮามิดที่แอดัมเบซ่าแสดงหน่อย บทวิจารณ์ชมเยอะเลยใช่ไหมครับ
ชมเยอะมากค่ะ ละไมบอกว่าเป็นการแสดงแบบพลังเงียบ คือนิ่ง ๆ แต่ค่อยๆ เผยความรู้สึกข้างในที่มันสับสนวุ่นวายออกมา
แล้วพลังเงียบแบบนี้มันส่งผลกับความระทึกในเรื่องยังไงบ้างครับ
ดันความตึงเครียดได้ดีมาก มันทำให้เราคนดูต้องคอยจ้องเลย สังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกความเหนื่อยล้า อาการสะดุ้ง หรือแม้แต่ท่าเดินที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย มันบอกถึงความบอบช้ำข้างในได้โดยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย
อืแสดงว่าไม่ต้องมีบทพูดฟูมไฟายเลย
ไม่ต้องเลยค่ะ ใช้การแสดงล้วน
แล้วเรื่องอดีตของฮามิดล่ะครับ ที่แบบไม่ค่อยชัดเจน
ๆ อ๋อ ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นอีกจุดที่ละเมียบอกว่ามันทำให้เรื่องน่าติดตาม
คือเราไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครกันแน่ อาจารย์วรรณกรรมจริงไหม เคยมีครอบครัวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ชื่อฮามิดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ชื่อจริงก็ได้ ความคลุมเครือตรงนี้แหละค่ะที่ดึงเราเข้าไป อยากรู้ความจริงไปพร้อม ๆ กับเขา
ทำให้เราตั้งคำถามเรื่องตัวตน เรื่องการสูญเสียของเขาตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ
นอกจากตัวละครแล้ว บรรยากาศในเรื่องก็สำคัญมาก ผู้กำกับมิเลตนี่คุมโทนเก่งมากเลยสิครับ
เก่งมากค่ะ บทวิจารณ์นี่เน้นเรื่องบรรยากาศตึงเครียดตลอดเรื่องเลย แม้แต่ฉากที่มันน่าจะดูปกติสุขนะ
เรื่อง sound design ล่ะครับ เห็นบอกว่าสำคัญมาก
ใช่ค่ะสำคัญตั้งแต่เปิดเรื่องเลย เสียงต่างๆ เสียงรถบรรทุก เสียงเบรกกลางทะเลทราย แถวแถวคุกเสร็จในย่านะคะ มันดึงเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์กดดันนั้นเลย
อืม
แล้วก็มีดนตรีประกอบของยึกเซ็กที่ช่วยเสริมความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจทำให้แบบดูอะไรก็ไม่ปลอดภัยไปหมด
มีฉากไหนที่บทวิจารณ์พูดถึงเป็นพิเศษไหมครับ อย่างฉากเผชิญหน้า
มีค่ะ มีฉากที่ฮามิดเจอกับฮาฟาสที่แสดงโดยทาฟิกบาโฮม คนที่เขาสงสัยว่าเป็นคนทรมานเขานะคะ
ฉากนี้น่าจะพีค
พีคมากค่ะ แต่พีคแบบจิตวิทยา เลมิเลบอกว่ามันทรงพลังเพราะบทสนทนาที่มีความหมายแฝงเยอะมาก มันไม่ใช่การปะทะกันทางร่างกายนะ แต่เป็นการเชื่อดเฉือนกันด้วยคำพูดสายตาที่พยายามอ่านใจกัน
ทำให้คนดูก็สงสัยไปด้วยว่าใช่คนนี้หรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ ลุ้นมาก
นอกจากความเครียดแล้ว มีมุมอื่นอีกไหมครับ อย่างความสัมพันธ์
มีค่ะ มีพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างฮามิดกับยาร่า ที่แสดงโดยฮาลาราจับ เป็นผู้หญิงซีเรียเหมือนกัน
ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงครับ
มันเป็นความผูกพันทางปัญญาค่ะ แต่ก็แฝงความเศร้า เลอเมียมองว่ามันเหมือนภาพสะท้อนชีวิตปกติที่พวกเขาอาจจะมีได้ถ้าไม่เจอเรื่องร้าย
อ๋อ เหมือนเป็นสิ่งที่เขาสูญเสียไป
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ มันยิ่งตอกย้ำธีมเรื่องการสูญเสียบาดแผลทางใจให้ชัดขึ้น
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็วนกลับมาที่ธีมหลักๆ ที่เลอเมียวิเคราะห์ไว้นะครับ ทั้งทรมาแก้แค้น ไถ่บาป ความยุติธรรม การหาตัวตน
ใช่ค่ะ สรุปคือเลอเมียมองว่า Ghost Trail ทำได้ดีมากในการสร้างสมดุลระหว่างดราม่าหนักๆ กับความระทึกขวัญแบบสายลับ แล้วก็ต้องชมการแสดงของแอดัมเบสซ่ากับการกำกับของมิเล่จริงๆ ที่ทำให้หนังมันโดดเด่นแล้วก็น่าจดจำ
ครับ และตอนจบนี่บทวิจารณ์ว่าไงบ้างครับ ปิดแบบเคลียร์เลยไหม
ไม่เชิงค่ะ ภาพสุดท้ายที่เลอเมียพูดถึงเนี่ย มันไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนนะ แต่มันสื่อประมาณว่าแม้ฮามิดอาจจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เต็มร้อย แต่เขาก็เหมือนกำลังเริ่มเดินทางไปสู่การเยียวยา
อ๋อ เหมือนเปิดปลายทางไว้ให้คิดต่อ
ใช่ค่ะ เลเมียเขาก็ทิ้งท้ายให้เราคิดต่อนั่นแหละว่า การฟื้นฟูจากบาดแผลลึกๆ แบบนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ หรือว่าความยุติธรรมที่ได้มามันมีความหมายจริง ๆ แค่ไหน
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ น่าจะทำให้คนดูได้อะไรกลับไปคิดเยอะเลย